สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะวันนี้เฮากะมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Hotel Night นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้ครับทุกคนสิพาทุกคนมาจับความผิดปกติของโรงแรมแห่งหนึ่งครับ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ครับเป็นโรงแรมของประเทศญี่ปุ่นครับทุกคน โดยจะมีตัวคาตาคานะที่เขียนว่า Hotel แปลว่า Hotel นะฮะทุกคนอ่ามาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าโรงแรมของเฮาเนี่ยจะมีความผิดปกติและความน่ากลัวจังไดนะครับทุกคน เขาต้องมาตรวจจับสิ่งผิดปกติต่างๆนานาคันเกิดสิ่งผิดปกติให้เฮาหันหลังกลับไปคันปกติคือเดินหน้าต่อไปแบบดั้งเดิมเก่าแล้วเฮาเลยนะทุกคนนะ และก็ต้องบอกก่อนว่า map เนี่ยบ่ได้มีเพียงแค่โรงแรมครับทุกคน มันยังมีด่านอื่นอีกหนึ่งด่านเลยก็คือด่านพิพิธภัณฑ์ครับ โอเค เดี๋ยวพาสิพาทุกคนไปลองเบิ่งกันเลยดีกว่าครับทุกคน ว้ายตายแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาตรวจจับความผิดปกติของโรงแรมแห่งนี้นะคะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฉันก็เหมือนกันนะเพื่อน ฉันจะไปสำรวจบ้างมากเลย โอเค งั้นเราจะโอ้โห <laughs> มีคนก็ไปจุดนี้เต็มเลย งั้นเราจะไปจุดนี้คนเดียวนะฮะทุกคน อ่า เข้าสิเข้าสู่โหมดปกตินะทุกคนนะ โอเค มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าความหลอนและก็ความแบบขายขำสิเป็นยังไงนะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย Hotel Night <laughs> Hotel Night ปะนะ Hotel เก้านะฮะทุกคน Hotel อ่า นี่เลยเขาก็สิให้เฮาโหวตครับผม อ่า ว่าเฮาสิโหวตอันใด อันดับแรกเฮาสิโหวตโรงแรมก่อนเลยละกัน ถ้านายอยากจะมีเอ่อไอเทมต่างๆนานานะก็สามารถซื้อได้นะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรือจะเพิ่มชีวิตหรือจะเพิ่มอันนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ ซื้อได้เลย ผมจะซื้อได้อยู่หรอกแต่ผมไม่มี Robux นะพี่รอให้ผมมีโอกาสการซื้อ Robux ก่อน ถึงผมจะซื้อนะครับ รอโอกาสหน้า บทที่หนึ่งโรงแรม โหมดปกติ ค้นหาความผิดปกติในเลเวลเก้าคันในครั้งนี้นะครับทุกคนคันผม cast และเกิดได้ยินเสียงลมอย่างก็ต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่าตอนผมอัดเกมเนี่ยคือลมแรงมากๆนะฮะทุกคนเออแต่ลมแรงอะไรจ๊ะถ้าลมแรงขนาดนี้แล้วก็กลับบ้านก่อนเถอะนะมันหนาวอุ้ยทุกคนมีพนักงานออฟฟิศเดินมาฝั่งนี้ครับ และแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ครับผม เออฉันจะไปทางไหนดีนะฉันก็หลงทางเลยเนี่ยอืมโอเคครับทุกคนเขาเข้ามาอยู่ในเอ่อโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะเขาก็จะต้องมาตรวจจับความผิดปกติทั้งเบิดทั้งห้องนะครับทุกคน แล้วก็ตรวจเบิ่งพร้อมว่ามันมีหยังแปลกๆบ่อันดับแรกเนี่ยด่านแรกเลยเขาคือต้องเบิ่งดีๆอันนี้บ่จำเป็นต้องเบิ่งก็ได้ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมของมันเหรอแต่ว่าด่านต่อไปคือเขาต้องเบิ่ง ว่ามันผิดปกติบ่นะทุกคนเอาละอันดับแรกบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะฮะอ่ามีตัวคันจีพร้อมอันนี้ห้องหมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สามมันไม่เรียกไปฟังนี้เนาะ ศูนย์สามมันจะมีตัวภาษาฮิรางานะตัวไม่ฮิรางานะตัวคันจีเลยตัวนี้ ที่แปลว่าน่าจะเป็นห้องนั้นหรือเปล่าน่าจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะทุกคนเขาบอกว่าคำเตือน โกจิระบะอะไรวะโกจิระบะอันนี้คันจิอ่านไม่ออกนะทุกคนเดสเอออ่านสุดท้าย <laughs> สุดท้ายอ่านออกเดสเป็นนักเดสประมาณนี้ครับทุกคนเขาบอกว่าขณะนี้กำลังปรับปรุงสิ่งนี้ปรับปรุงห้องน้ำกันเหรออันนี้ห้องน้ำผู้หญิงอ่าตัวคันจีที่แปลว่าผู้หญิงนะฮะ ตัวนี้ครับผมแปลว่าผู้ชายนะฮะทุกคนที่แปลว่าผู้ชาย โอเคผู้หญิงฝั่งขวาผู้ชายข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งนี้ครับรู้สึกว่าสิเขียนคำว่าอ่านี่ห้องนะฮะทุกคนที่แปลว่าญี่ปุ่นโตเกียวเหรอหรือยังไงมันเขียนว่าโตเกียวใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะอ่าที่แปลว่าญี่ปุ่นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้มีแจกกันทำความสะอาดครับทุกคนบริจาคบริการ room service room service บออ๋อ room service อันนี้อะไรนี่แหละเอออ่านไม่ออกเขาบอกว่าเราจะให้บริการ room service ตั้งแต่วันที่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะฮะทุกคนอ่า ลิฟต์ตรงไปข้างหน้า เออทุกคนก็สิบอกอย่างละเอียดมากเลยเอาละอันนี้ครับผมก็สิเป็นเอ่อ รูปภาพอันนี้นะทุกคนนะเออ เตเตอะไรวะเนี่ยเตเตกุดาไซอ่าเขียนคำว่าเตเตกุดาไซอันนี้เจ็ดร้อยสี่ เจ็ดร้อยห้าเจ็ดร้อยหกโอเคเขาต้องจำไว้นะทุกคนและเนี่ยบางคนอาจจะลืมไปเลยอันนี้เขาต้องจำนะเส้นเส้นสีเทาเนี่ยเขาต้องจำพร้อม เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเอ้าเจ็ดศูนย์หกทำไมใช่ปะ เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกโอเค เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สิบโอเค เจ็ดนี้ก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะอ่าเจ็ดศูนย์เอ็ด เจ็ดศูนย์สิบสองเอาละมีป้ายบางเทิงบอมบอกไปเป็นท่าหนีไฟแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนห้ามสูบบุหรี่อีกตามเคยแล้วก็มีประตูปิดแบบฟังนี้ครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เฮาเบิ่งแบบดังเดิมเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่สิเป็นการทดสอบอย่างจริงจังนะว่าสิ่งที่เฮาเห็นมาทั้งหมดเนี่ยมันตรงกับที่เฮาเห็นมาก่อนอันนี้บ่ เอาละและนี่คือ ขอเสนอตอนไม้ตะเกียบที่หยิบทุกสิ่งทุกอย่างได้ โอ้โหไม้ตะเกียบที่หยิบทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอโอ้โหดีห้องนี่ ซึสเกเอเตอิมัสเออเลิศแล้วมี <laughs> แมคโดนัลด์กลับหลัง <laughs> กลับหัว อ๋อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละครับทุกคนรู้สึกว่าตามไปโฆษณาจะมีแบบโฆษณาชวนเชื่อนะทุกคนการหยิบไปตะเกียบนี่คือหยิบแบบอย่างก็ได้ตามใจชอบเลย เอาละมาทดสอบกันจริงจังกันดีกว่าครับอันนี้คือลิฟต์ของเราแล้วทุกคนนะอ่าฮะนี่เลยชั้นที่หนึ่งของเราเลิศ สุดยอดและนี่คืออะไรอ่ะ ป้ายเหรอ โอ้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะทุกคน เอาละอุ้ยทุกคนมองเผลอๆก็เหมือน Backroom นะ เอาจริงๆ ข้างเทิงเขาต้องสังเกตน้ำบ่วะ ต้องสังเกตน้ำนะคิดว่านะ เอาละมา พร้อมลุย อันแรกครับทุกคน ขอว่าห้ามสูบบุหรี่ อ่า เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม โอเค อันนี้ตรงตามระเบียบอยู่ เอ้ย เชี่ยตกใจหมดเลย เฮ้ย จะมาตกใจอะไรฉันเห็นหน้าอยู่ทุกวันน่ะเอ้ย จะบ้าตายรายวัน เฮ้ย ฉันยิ่งจะรีบไปหาลูกหาเมียอยู่ คนนี้ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 ทุกคน เขาไม่ได้สังเกตว่าอ่าอ่าตอนแรกเขาไม่ได้สังเกตปะวะว่าบักนี่มีแผลเป็นอยู่หน้าหรือยังไง น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่ะเนาะลองไปสำรวจข้างหน้าก่อน โอเค อันนี้ก็ตรงตามเป้าหมายอยู่ ผู้ชายซ้าย ผู้หญิงขวาอะเดะอ๋อถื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 อโอเค โอเค อันนี้อะไร อันนี้ถือไหมเนี่ยกุเตกูได้กูได้ใส่โอเค ถูก อันนี้ละลิฟต์ตรงไปข้างหน้า เราจะให้บริการรวมสิบตั้งแต่โอเค ตรงครับผม อันนี้เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก โอเค เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ โอเค เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง อ่า รู้สึกว่าอันนี้ อันนี้ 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 จะบ้าอะไรเนี่ยทำไมไปไม่ได้ ทำไมไปไม่ได้ ยังไง หรือยังไง ทุกคนก็ไปไม่ได้ แต่จะแปลกๆแล้วฮะ รู้สึกว่าเขาต้องกลับไปทางเก่าหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเขาลืมสังเกตบักอันนั้นไง มันยางมาน่ะ มันมีแผลเป็นอยู่หน้าบอเท่านั้นล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวสิพาทุกคนมาลองกลับไปข้างล่างกันดีกว่า เพราะว่าบักอันคนบางหันที่ยางมา มันอาจจะบ่มีแผลเป็นหรือเปล่านะทุกคนนะ นายนี่ช่างไม่สังเกตจริงๆเลย ลองดู ลองดู โอเคพี่ เราจะเดินกลับไปที่เดิมนะทุกคน อ้ายใช่ครับผม บักอันนั้นมันมีแผลเป็นอยู่นะ แต่ว่าด้านสองไง คือมันมีแผลเป็นไง เออ ด้านหนึ่งมันมีแผลเป็นอยู่ไง เอาละมาชั้นที่สองครับ มาพบกับตะเกียบคู่ใจเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ โอ้ย เหมือน Backroom มาก เอาละมา ลุยต่อนะฮะ เราต้องสังเกตว่าในพร้อม อันนี้ป้ายบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม โอเค แล้วก็ป้ายนี้ครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิม แล้วก็มี อันนี้ผู้ชายฝั่งซ้าย ผู้หญิงฝั่งขวา อันนี้ตะอีตะคุยไส้ โอเค ทุยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเบิ่งหน้ามันก่อน หน้ามีแผลเป็นบ่ครั้งนี้นะต้องตัวละเอียดละเอียดเลยนะเว้ย ครับพี่ ผมก็เลยจะไล่ตามตูดพี่อยู่ ว่าพี่มีความผิดปกติหรือไม่ ไม่มีนะฮะทุกคน โอ้ รู้สึกว่าหน้าตามันสิแบบซื่อๆมากๆเลย ถือกระเป๋าสีน้ำตาลแล้วก็ผูกเนคไท เอาละบ่มีความผิดปกติครับ ไป ต่อกันต่อเลยนะฮะ จึ๊บเราเดินไปข้างหน้านะฮะทุกคนตรงนี้เขาตรวจเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค อันนี้ต้องตรวจดีๆนะ มีเอ่อสเปรย์แล้วก็มีโทรทัศน์ทุยโทรทัศน์ปะนะ โทรศัพท์ เออ เอาละอันนี้เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หกนะฮะ อ่าเลิศและอันนี้ก็สิ่งสำคัญนะทุกคนนะหลังเรื่องนี้ต้องจดต้องจดจำดีๆหกเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ โอเคครับผม เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เอ้า แล้วมันก็มันไปไม่ได้เหมือนเดิมนะ จะบ้า อะไรยังไง มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะ เฮ้ย จะบ้า ไหนใช้ความเร็วสิอ๋อไม่ได้ทุกคน ชิบหายละ รู้สึกว่าเวลามันเกิดผิดปกติเนี่ย มันจะให้เขาแบบกลับหลังไปหมองเก่าหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ว่าหันก็ตรวจดีแล้วดิเออ เอ๊ะ หรืออันนี้เหรอ หรือยังไง นี่สามดวง โอเค หรือว่ามันยังไงอ่ะทุกคน เพราะว่าผมก็บ่บ่เคยเล่นเล่นครั้งแรก room service เนี่ยเขียนมาสิเนาะ เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์สามสงสัยสิเกิดขอปัญหาผิดพลาดเล็กหน่อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปทางเก่า อันนี้คือเขายกชั้นที่สองนะทุกคน โอเค มันจะแปลกแปลกอ๋อ หรือว่าอันนี้ทุกคน อันนี้มันโผล่มาอยู่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไป อ้าว ชั้นที่ศูนย์ เดี๋ยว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 ชูเวฟอือหือทุกคนเราได้เริ่มต้นไหม ชั้นที่ศูนย์ ผมจะรู้ว่าบักหรือมันอย่างกันเนี่ย เอาละต่อนะทุกคน เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม สามมีแผลเป็นไหม ไม่มี อ่า ปกติ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นก็ถูก ป้ายชายซ้ายหญิงขวาก็ถูก โอเค อันนี้จะไม่เต็กก็ได้ใส่อ่า อันนี้ก็ถูก สเปรย์โทรศัพท์ก็ถูก โอเค เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์หก อันนี้ เฮ้ย เจ็ดศูนย์หกหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เจ็ดศูนย์หก โอเค โอเค เจ็ดศูนย์หกพี่ <laughs> หลงหลงหลง เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ โอเค เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง อ่า ไปได้ อันนี้น่าจะเป็นปกติ ถุย อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะปกติครับผม โอเค ยูฮู สุดยอด และไปที่ชั้นที่หนึ่ง โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้ทุกคนต้องใช้ระยะเวลานานมาก เอาจริง โอเคครับผม และนี่คือถูกไหมเนี่ย อ่า นี่ก็ภาษาญี่ปุ่นถือครับผม โอเคครับ เข้ามาอยู่ชั้นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ผมคิดว่าชั้นนี้ต้องมีความผิดปกติแท้แน่นอน โอเค อ่านี่ก็บอกว่าห้ามสูบบุหรี่ อันนี้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ เจ็ดศูนย์สาม มีโทรศัพท์ แล้วก็สเปรย์นะฮะ อ่า แล้วก็มีป้าย room service แล้วก็ลิฟต์ตรงไปข้างหน้านะฮะ อันนี้มีความผิดปกติอะไรหรือไม่ ตายังปกติดี เออ ทุกอย่างปกติครบส่วน ตัวฉันเนี่ยฉันก็เขินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ ว่าฉันปกติก็ดีแล้ว เอาละทุกคน รู้สึกว่าฟังนี่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นตามปกติ บ่สิว่าบะเอียดีบ่สิโผล่หน้ามาเด้อทุกคน ร้อนอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยว อันนี้ก็ถูกนะ อ่า ถูกเลิศ อันนี้ก็จะเป็นติกดาไส้ถูก ถือว่าต้องต้องฟงมึงรายละเอียด มันชัดเจนหรือเปล่าทุกคน ว่าปานนั้นหรอมั้ง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห่วย คนอย่างมันมีสี่นิ้วทุกคน เอาแล้ว โอเค เข้ามาต้องสนใจครับ สิ่งที่เขาสนใจคือรายละเอียดพวกนี้ครับผม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก โอเค แล้วก็ เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ อ่า หวังว่ามันจะสามารถไปได้ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง โอเค เลิศ นี่ก็ปกติเหมือนเดิม เดี๋ยว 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 กลับไปดูตรงนี้ก่อน อ่า ห้ามสูบบุหรี่ อู้ สาธุผ่านได้ไหมอีหล่าคำแพง โอ้ my god ผ่านแบบยั่วๆครับผม เอาละมาหอดชั้นที่สองแล้วครับผม ผมคิดว่าชั้นนี้ต้องมีความผิดปกติแท้แน่นอนครับ เอาละมาลุ้นกันเลยดีกว่าครับผม มันจะเป็นยังไง ชวบ โอ้โห ห้ามสูบบุหรี่เหมือนเดิม เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม อ่า ตรงเป๊ะนะฮะทุกคน แล้วก็อันนี้สเปรย์ แล้วก็โทรศัพท์ครับผม รู้สึกว่าบางอย่างยามากปกติหรือเปล่าทุกคน แปลกๆอยู่นะ อืม มันก็เดินปกตินะทุกคน หรือว่ามันคือว่าเดินกระชับกระเฉงคิตะกี้วะหรือยังไง หรือยังไงอ่ะ ปกติอยู่หรอมั้ง อ่า เอาละ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนี้กันดีกว่า อันนี้ก็ปกติ โอเค ห้องน้ำนี้ยังปรับปรุงเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ อะไรอะ ถูกไหมเนี่ย จะไม่จะกูได้ใส่ อ่า ถูกอยู่ ถูกอยู่ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก บางที่มันต้อง มันต้องจำ ความจำดีอีเดีย เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ เกมนี้นะทุกคนนะ แมปเนี่ย เขาต้องมีความจำดีๆที่สุดเลย ถ้าเขาจำบ่ดีแล้วก็พลาดมากคือซวยอ่ะ เอาเรารู้สึกว่าความผิดปกตินี่แค่สิบ่มีนะทุกคนนะ เพราะว่ามันปกติหมดเลยนะทุกคนนะ อ่า เอาละครับทุกคนมาชั้นที่สามแบบรวดเร็วนะฮะทุกคนนะ เลิศไหมล่ะ เออ ปกติสามเทียแล้ว สองเทีย เออ สามเทียถึงแล้ว อืม ผมคิดว่าตานี้แหละ ผิดปกติแท้แน่นอนครับ ห้ามสูบบุหรี่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม โอเค สเปรย์กับโทรศัพท์ แล้วก็ อ่า room service ลิฟต์ตรงไปข้างหน้าก็ถูกต้องนะฮะ อันนี้ก็ปกตินะ มันมันมันเหมือนเมมปากปะวะ เฮ้ย เอาจริง หรือยังไง น่าจะปกติแหละคิดว่าทุกคน โอเค มาลุ้นกันดีกว่า ว้าบ อันนี้ก็ปกตินะทุกคนนะ ประตูฝั่งนี้ อันนี้ก็อันนี้ ปกติอยู่ มีซีนิว เอาเฮ้ย ทุกคน ป้ายหายไปไหน เฮ้ย จะบ้าตาย ป้าย ป้าย ป้ายเลขห้องนี้มันหายไป โอ้ ไม่ใช่แล้ว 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 โรงแรมทุกห้องมันต้องมีป้ายกำกับว่าห้องใดเป็นห้องใด อันนี้ผิดปกติแท้แน่นอน โอ้ เก่งมากๆเลยนะที่จะตรวจสอบความผิดปกติได้นะ สุดยอด นี่ ฮ่าฮ่า ฉันสังเกตดีนะจ๊ะบอกเลย ทุย เอาล่ะมาชั้นที่สี่ครับ ไปต่อรัวๆเลยนะฮะ ว้าวชั้นที่สี่นะจ๊ะ อ่า นี่ก็ยังปกติดีอยู่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็โทรศัพท์กับสเปรย์แล้วก็ room service แล้วก็เอา ไอ้รูปนี้หายไปใส่ทุกอุ้ยอุ้ย เฮ้ ฉันคือผีสาวปากฉีกฉันสวยไหมคะ หรือจะผีสาวนับจานก็ได้นะจ๊ะ โอ้โห ผิดปกติชัวร์ รูปภาพมันหายไปเมื่อกี้ จะบ้าตาย เห็นเขาเล่ากันว่านะ ทางเดินแถวนี้นะไม่ผีนับจานอยู่ด้วยแล้วนะ จะบ้าเหรอ มันอยู่ปราสาทไม่ใช่เลยจะมาอยู่โรงแรมได้ไง อ้าว ก็มาตามคนมาเลยนะ มันมาขอส่วนบุญนะนะ เออ ก็เป็นเรื่องเล่าที่นี่นะ อืม เฮ้ยไม่อยู่แล้วพี่ น่ากลัวมาก เมื่อกี้น่ะ โอ้ย ทุกคน มาหอชั้นที่ห้าครับ เมื่อกี้พอผิดปกติ ก็คือรูปคนที่ใส่ชุดกิโมโนะนะทุกคนนะ โอ้โห ยังหลอนอ่ะ มา ต่อยาวๆเลย โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่า เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็สเปรย์กับโทรศัพท์นะทุกคนนะ เดี๋ยวลองรอแผ่นนี้ยามาก่อน เขาต้องเบิ่งดีๆว่าแบบนี้มันเป็นยังไง อ่า นี่ก็ปกติดีอยู่ เออ เลิศ เอาละอันต่อมาครับ อันนี้ปกติบ่นี่ <laughs> ปกติบ่นี่น่ากลัว มันร้อนอยู่นิดนึง นี่ก็ปกติดี ผู้ชายซ้าย หญิงขวา โอเค อันนี้ก็เตติกุดาไซ อ่า เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก อันนี้น่าจะปกตินะทุกคนนะ โอเค ตรงอยู่ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบ เอาละ ผมคิดว่า เอ่อ ชั้นนี้น่าจะถูกต้องนะ เจ็ดสิบสอง โอเค สาธุ ไอ้ชั้นอื่น ขอร้อง ขอร้องแบบจริงจัง ใช่ไหมอันนี้ถูกต้องไหมถูกต้องนี่ห้องนี่เออ ถูกไหมถูกไหม เนี่ยทุกคนเขามาชั้นที่หกแล้ว yes ยูฮู สุดยอด เอาละผมคิดว่าความน่ากลัวมันต้องมีอีกมากมายหลายฉากแท้ ชั้นที่หกนี่ผมบอกเลยว่าความยากมันมาถึงนะ นี่ครับสุปรีเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม สเปซกับโทรศัพท์เออแล้วก็ room service แล้วก็ลิฟต์ตรงไปข้างหน้า ดูตรงนี้นะอ้าวเฮ้ยอ๋ออยู่นี่ <laughs> คนดูว่ากล้องหาย ดูอะไรเหรอดูกล้องวงจรปิดนะพี่ผมก็นึกว่ามันหายไปไม่มีอะไรหายหรอก เอาละมาดูต่ออันนี้นะคือจุดสำคัญเลยรูปผู้หญิงนี่ บางที่มันอาจจะโผล่มาก็ได้ นี่ปกติดี อ้าวอ๋อถึงอยู่ถึงอยู่ผมก็ดูว่าผู้ชายของนางผู้ชายฝั่งนี้ตกใจไปเลย โอเคอันนี้ก็จำไม่ติดกูดาไซอ่าตรงอยู่ สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หก อ่า เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสิบ โอเค เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองผมคิดว่าด้านนี้น่าจะบ่มีความผิดปกตินะทุกคนนะ นี่ก็ป้ายห้ามสูบบุหรี่อ่า ตรงไปข้างในครับผมและสิ่งสำคัญที่อย่าพลาดเลยคือตรงนี้ครับแมคโดนัลล์แบบกลับหัว อ่าอันนี้ก็ถูกครับผม โอเคว้ายทุกคนอีกสองชั้นอีกสองชั้นยูฮูอีกสองชั้นจ้า มาเบิ่งกันเลยดีกว่าเฮาสิรอดหรือสิร่วงในครั้งนี้ เออเขาต้องสู้นะทุกคนนะ ชอบจะเอ ชะเอมาตรงพอดีตรงเวลาพอดีนะจ๊ะ ดูสิห้ามสูบบุหรี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สามลูกก่อนเขาต้องเบิ่งน้ำมันนี่ อุ้ยมีรอยหลอดไฟพร้อมตีเย้ทันสมัยเหมือนเดิมเหมือนกัน นี่มีรักยิ้มนิดหน่อยอ่านี่ปกติดีอยู่ โอเคอ้าวเฮ้ย ถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะอ่านี่ถูกอยู่ถูกอยู่ เป็นนึกว่าบ่ถูก มุมสวิตโอเค ต้องดูฝั่งนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ถูกครับผม ของนางผู้ชายฝั่งนี้ของนางผู้หญิงฝั่งพุ่น ขณะนี้แกรับปรับปรุงสิ่งนี้โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ what what ว่าหันว่างว่าอ่าอ่าเดเดเด เดี๋ยวรู้สึกว่ารูปภาพมันแปลกๆหรือเปล่าบอ ว่าหันรูปภาพมันใหญ่นะ อุ้ย อะไรเนี่ยเลี้ยวย้อนกลับโอ้ my god ผมว่าแล้วมีอะไรตามมาไหมเนี่ยไม่มี ผิดปกติชัวร์ ว่าหันรูปภาพมันใหญ่เหมือนว่าคำว่าเตเมนเตกุดาไซอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่าถูกต้องครับผมเย่ เฮ้ยเอาจริงมันก็ง่ายอยู่นะทุกคนเพราะว่ามีแนวบอกไง หรือยังไงอ่ะหรือผมคิดไปเอง เออ เอาละมาชั้นที่แปดเหลืออีกชั้นสุดท้ายผมคิดว่าต้องผ่านแท้แน่นอน เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม สเปรย์โทรศัพท์โอเค room service อ่า แล้วก็รูปภาพผู้หญิงเดี๋ยวจะเบิ่งเบิ่งอันอื่นพ่อเบิ่งบางดีก่อน อันนี้ก็ปกติดีครับผม ผู้หญิงก็ปกติอ่าป้ายอันนี้ก็ดีอยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับผมโอเคอันนี้ก็อ้าว มันก็สั่นให้ก็บ่วะ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดสิบโอเคเดี๋ยวมาลองดูมึงเลย เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ห้ามสูบบุหรี่สาธุขอให้ผ่าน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  อ้าวทุกคนเต่าแล้วอุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้อ๋ออัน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 เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปภาพเข้ามากุดาไส้น่ะก็คือตะกี้มันรูปภาพใหญ่อันบ่อาตมารูปภาพหน่อยแต่ว่าสิ่งผิดปกติขันมันมีคำว่าอันย้อนกลับไปนี่คือผิดปกติแล้วเพราะว่าบ่น่าจะมีไผมาเขียนมองเอ่อมองย่างไงอันนี้คือมันเขียนไงครับทุกคนคันบ่เขียนคือเฮาสามารถกับผ่านได้อยู่ดีเพราะว่ารูปภาพนั่นน่ะบ่ว่าสิใหญ่หรือน้อยมันก็ผ่านได้คือเก่าคิดว่าหรือจังใดเออก็ต้องมาลองมาเล่นเบิ่งนะสำหรับแมปแบบนี้ครับเฮาต้องแบบ ใช้ความคิดดีๆว่าสิผ่านไปได้บ่เฮาต้องเป็นคนที่สังเกตดีๆเลย เอาละมา ชั้นสุดท้ายครับก่อนที่เราจะจากกันไปในครั้งนี้นะ <laughs> ขอให้เป็นทางออกเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเอ้ยถูกไม่ได้ห้ามสูบบุหรี่ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม โทรศัพท์แล้วก็สเปรย์ room service แล้วก็ลิฟต์ตรงไปข้างหน้า อันนี้กลางเทิงเออเลิศตรงอยู่แล้วก็ไอ้นี่ นะนี่สั่งสังเกตดีจริงๆนะเนี่ยเอ้ยหลายรอบแล้วนะ มันต้องผ่านสิพี่บมวนลูปมานี่จะจะแปดชั้นเก้าชั้นแล้วเนี่ย คนนี้ถูกไหมเนี่ย ฉันสวยไหมคะสวยบ้าสิน่ากลัวถ้ามาตอนกลางคืนนี่บอกเลย น่ากลัว อะไรของผู้หญิงหญิงซ้าย หญิงซ้าย เออหญิงขวาชายซ้ายอ่า อันนี้ก็ถูกต้องครบส่วนอยู่โอเค ที่ที่เขาเห็นว่ามันใหญ่หรือมันน้อยนะมันเป็นมุมกล้องนะทุกคนคันผมอยู่ใกล้ๆนี่ก็รู้สึกว่ามันใหญ่แต่ว่าคันอยู่ไกลๆนี่มันน้อยนะ อะไรเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปดโอเคเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สิบ เจ็ดศูนย์สิบนะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองสาธุขอให้ผ่านขอให้โดนขอให้เด้งจึ๊บขอให้ผ่านขอให้ผ่านขอให้ผ่าน ถูกไปได้ อ้าว what อ้าจะบ้า จะบ้า ศูนย์โอ้ยทุกคน กลับไปหมองกันได้ปะนี่ ไม่ได้อ่ะ ทุกคน มันกลับไปหมองศูนย์ด้วยเก่า โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ map เอ่อ Hotel Night ในเกม Roblox ในครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือซะว่าเป็น map ที่เราต้องแบบใช้สังเกตใช้การสังเกตที่ดีที่สุดนะทุกคนนะเออบางที่เขาอาจเล่นฮอดด่านที่เก่าแล้วบ่ชั้นที่เก่าคันเราพลาดแม้แต่นิดเดียวนี่คือได้เริ่มศูนย์ใหม่เลยคือทุกคนก็ถือว่าเป็นอิหยังที่เสียดายมากๆคือผมเล่นบ่ฮอดด่านเก่าไงแล้วผมคิดว่าคันฮอดด่านเก่าเนี่ยจั่งใดเราก็ออกจากโรงแรมนี้ได้ครับผมอ่าแล้วก็อาจจะเป็นตอนจบแล้วเราก็อาจสิถูกล็อบบี้มาหม้องนี้เก่าคือเก่านี่แหละเออก็เลยบ่ได้อัดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าคันผู้ใดอยากลองมาเล่นเนี่ยลองมาเล่นเลยครับทุกคนโคตรม่วนเลยเพราะว่ามันมีความเป็นลุ้นๆน่ากลัวโดยเฉพาะตอนที่ผมบ่เห็นเอ่อรูปภาพเอ่อคนที่ใส่ชุดกิโมโนะน่ะเป็นภาพว่างเปล่าเนี่ยโคตรหลอนอะทุกคนแต่ว่าบางที่ผมคิดว่ามันอาจจะมีการ jump scare อื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนรอคอยกันเบิ่งนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมเล่นครั้งเนี้ยอาจสิบ่ได้มีหยังน่ากลัวแบบวู่วามมาแบบน่ากลัวปานใดแต่ว่าอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการเล่นที่แบบลุ้นดีนะทุกคนนะเออก็ต้องลองมาเล่นเบิ่งครับและบ่เพียงแค่ด่านนี้ครับทุกคนมันยังมีด่านอ่าให้เราโหวตด่านพิพิธภัณฑ์นะทุกคนนะก็ลองมาเล่นเบิ่งโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้แหละอ่าเพราะว่าเราก็อัดมาหลายนาทีแล้วเนาะเออโอเคครับคันไผมาคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะนะครับทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย